สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องมหายศพาเที่ยว แล้วก็อยู่กับหนูน้องพาขวัญนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปชม วัดสิมวัดบ้านตำแยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ครับพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม มื้อนี้ขออนุญาตนะครับพาพี่น้องเข้าวัดนะครับ เข้าวัดเข้าวาเพื่อมาศึกษาแหล่งประวัติศาสตร์แหล่งเรียนรู้ชุมชน แหล่งอนุรักษ์เชิงประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังพี่น้องได้เห็น ภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนนะครับบรรพบุรุษที่สร้างไว้ให้ลูกหลานได้เห็นครับนี่คือ สิมวัดบ้านตำแยครับผมสิมวัดบ้านตำแยครับเป็นสิมที่สร้างขึ้นพร้อมๆกับเมืองอุบลราชธานีครับสองร้อยกว่าปีนะครับอุบลสร้างตั้งเมื่อปี สองพันสามร้อยสามสิบห้า บวกลบคูณหารเอาครับพี่น้องผมนี่คือสิมที่สร้างนะครับคู่กับสิมวัดแจ้งคู่กับสิมวัดนาควายสิมวัด บ้านตำแยครับพี่น้องผมเอามาเบิ่งประวัติคร่าวๆกันครับอ่า สิม นะครับวัดบ้านตำแยตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม สร้างในต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า นะครับหลวงพ่ออำค่าอินทสาโลเจ้าอาวาสนะครับให้ข้อมูลว่าปี สองพันห้าร้อยหก นะครับวัดตำแยตั้งอยู่ในป่ารกทึบของดอนปูตา มีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่ประมาณสิบหลังคาเรือนนะครับเป็นที่จำพรรษาของพระเณรที่มาศึกษาธรรมในเมืองอุบล นะครับโบราณสถานสำคัญ ในวัดนี้ก็คือสิมนะครับสิมวัดบ้านตำแยครับ สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับโดยย่าผู้ท่าสมเด็จ ชาดานะครับภิกษุสามเณรนะครับ ซึ่งได้ปรากฏอยู่ในอักษรไทยน้อยนะครับเหนือประตูสิมลักษณะสถาปัตยกรรมครับ เป็นสิมทรงพื้น ถิ่นอีสาน สร้างก่ออิฐถือปูนบนฐานเอวขันนะครับใน ผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีขนาดสี่ห้อง ห้องหน้าเป็นโถงที่เว้น ตอนกลางเป็นช่องทางเขามีบันไดขึ้นตรงกับประตูสิมครับนี่ครับ พี่น้องนะครับผนังด้านข้างมีช่องหน้าต่างด้านละหนึ่งช่องผนัง ด้านหลังก่อทึบโครงสร้างอาคารใส่เสาและผนังรับน้ำหนักหลังคาจั่วชั้นเดียวนะครับลวดลายสวยงามครับคล้ายกับสิมวัดเสมาท่าข้อสิมจักรวาลผู้พินิจจังหวัดร้อยเอ็ดสิมวัดบ้านนาควายสิมวัดบุรพา นะครับปลายหลังคาสิมนะครับวัดบ้านตำแย นะครับงอนขึ้นค่ายสิมวัดป่าไผ่หลังเก่าประเทศลาวครับนะครับประเทศลาวครับพี่น้องผม หลังคาประดับ งูใบละกาแบบตัวล่วยหางหางหงรูปนาค นะครับมุ่งแป้นเกตนาบันตีไม้นะครับนาบันตีไม้ในแนวตั้งนะครับ ลักษณะม้วนคดโค้งไปมากครับภายในประดิษฐานพระพุทธรูปก็อิฐถือปูนปางม่านวิชัย นะครับนี่ในสุ่มเรือนแก้วสร้างปี สองพันสี่ร้อย ตามจารึกอักษรธรรมอีสานที่ฐานพระพุทธรูปเอกลักษณ์ของสิมวัดบ้านตำแยคือเป็นสิมแบบพื้นถิ่นอีสาน ในช่วงต้น พุทธพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ที่มีขนาดเล็กรูปแบบเรียบง่ายเน้นประโยชน์ในการใช้สอยนะครับกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนและกำหนดเขตโบราณสถานสิมวัดตำแยในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน หกสิบเก้า ตารางวาสิมวัดตำแยได้รับการบูรณะ นะครับสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผู้ใดบุกรุกทำลายโบราณสถานก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอันนี้คือนะครับศึกขึ้นเป็น กรมศิลปากรนะครับเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเอ้าพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับนำกันอันนี้คือ นะครับมีหน้าต่างข้างละบานนะครับพี่น้องผมนะครับลวดลายนะครับก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ครับพี่น้อง สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ยาวนานมากเลยครับพี่น้องผมนี่คือบรรยากาศของสิม นะครับสิมนะครับถือปูนนะครับก็อิฐถือปูนนะครับปูนในสมัยนั้นครับพี่น้องนี่ นะครับเอาเบิ่งบรรยากาศฐาน นะครับเป็นฐานเป็นเป็นชั้นๆอันนี้ฐานเป็นชั้นๆโอ้ยสวยงามครับพี่น้อง นะครับในต้นฉบับของความเป็นอีสานอีสานนะครับนี่นะครับมี มีรูปแบบบรรรูปนาคนะครับนี่ก็คือสิมวัดบ้านตำแยครับ พี่น้อง นะครับ ทั้งหลายที่สนใจในการอนุรักษ์เชิงอนุรักษ์นะครับแหล่งภูมิปัญญาท้องถิ่นก็เชิญได้ครับพี่น้องผม มาเบิ่งมาแย่งกันครับสิมวัดบ้านตำแยนะครับกับพิกัดอยู่บ้านตำแยตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม อันนี้ทางขึ้นครับผมทางขึ้นแต่บ่สามารถจะเข้าไป ภายในได้นะครับเพราะว่า ก็มีของมีค่านะครับมีของมีค่า ฉะนั้นการจะเข้าไปก็ต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการวัดเอ้าเบิ่งภายในครับอันนี้คืออักษรธรรมอีสานนะครับพี่น้องผม นี่คืออักษรธรรมอีสานนะครับได้เขียนไว้ตั้งแต่สมัยปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับพี่น้องผมนี่คืออักษรธรรม นะครับที่จารึกไว้เป็นอักษร นะครับ มีการบูรณะ ข้างหลังสุดกับ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า ครับนี่มีบันไดขึ้นตรงกลาง ครับพี่น้องผมนี่คือพิกัดอยู่วัดบ้านตำแยนะครับ วัดบ้านตำแย ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้องที่สนอกสนใจเรื่องของแหล่งภูมิปัญญาแหล่งประวัติศาสตร์ของชาวอุบลราชธานีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง นะครับช่องมหายศพาเที่ยวครับจะพาพี่น้องเที่ยว นะครับเที่ยวพาเขาวัดฟังธรรมนะครับเที่ยวในวัดว่าอารามศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับอันนี้คือสิมวัดตำแยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องมหายศ พาเที่ยวนี้นะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับนำเสนอสิมวัดบ้านตำแยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ